มีข่าวดีมาบอก รัฐบาลกำลังจะฟื้นโครงการเราเที่ยวด้วยกันอีกแล้ว แต่รอบนี้ไม่ใช่เป็นการแจกเงินเปล่าๆนะ เพราะจะต้องจ่ายกันคนละครึ่ง แบบนี้มันจะดีจริงไหม วันนี้เรามาเจาะลึกข้อดีข้อเสียกัน พร้อมตัวอย่างสุดฮาที่จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น ไปกันเลย โอเค มาทำความเข้าใจกันก่อน เราเที่ยวด้วยกัน 2568 คืออะไร ก็คือรัฐบาลจะช่วยจ่าย 50% ของค่าใช้จ่าย ใช้ได้กับโรงแรมร้านอาหาร แล้วก็อาจจะมีตั๋วเครื่องบินด้วย มีสิทธิ์ทั้งหมด 1 ล้านสิทธิ์ เริ่มใช้ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายน 2568 พูดง่ายๆ ถ้าคุณจะไปพักโรงแรมเนี่ยคืนละ 2,000 รัฐจะช่วยจ่าย 1,000 แล้วคุณก็จ่ายเอง 1,000 ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาดูข้อดีของโครงการนี้กัน 1 ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว อย่างโรงแรมร้านค้าเนี่ยจะได้ลูกค้าเพิ่ม 2. ประชาชนเที่ยวถูกลง ลดภาระค่าใช้จ่าย 3. ช่วยให้เงินหมุนเวียนในประเทศ อย่างร้านค้าที่พักก็ได้ประโยชน์เต็มๆ และ 4. ดึง OTA หรือว่าแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวมาร่วม จะทำให้จองง่ายขึ้น ฟังดูดีดี แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันก็มีข้อเสียด้วยนะ แน่นอนโครงการนี้มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน 1. ใช้งบประมาณสูง รัฐจะต้องจ่ายถึง 3,500 ล้านบาท 2. จำกัดแค่ 1 ล้านสิทธิ์ หมดไวอย่างแน่นอน 3. อาจจะมีช่องโหว่ให้เกิดการทุจริต บางโรงแรมเนี่ยอาจจะขึ้นราคาหรือทำเอกสารปลอม และ 4. ไม่ได้ช่วยทุกคน บางคนอาจจะไม่มีเงินพอ แม้ว่าจะจ่ายเพียงแค่ 50% อย่างคุณเนี่ยนะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายเพิ่ม ก็ใช้สิทธิ์ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ สรุปแล้วเนี่ย เราเที่ยวด้วยกันแบบใหม่ดีไหม คือมันก็ดีนะ ถ้ามีงบเที่ยวอยู่แล้วใช้เลยคุ้มแน่นอน แต่มันไม่ดีถ้าเกิดว่ามีงบน้อยมาก อาจจะต้องคิดดีๆนะ เพราะว่าต้องจ่ายเอง 50% แล้วก็ถ้าไม่กดจองเร็วเนี่ย สิทธิ์หมดอย่างแน่นอน ถ้าจะให้ดีรัฐควรจะออกแบบให้เข้าถึงทุกกลุ่มนะ แล้วก็ต้องมีมาตรการป้องกันการโกง ซึ่งแล้วคุณล่ะ คิดว่าโครงการนี้ work หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ เพราะว่าเราจะมาอัปเดตเรื่องเงินเงินทองทอง และข่าวเศรษฐกิจให้ฟังแบบเข้าใจง่ายเหมือนเดิม